แฟนคลับของเบกกี้แล้วก็พร้อมสนับสนุนตลอด
อ่า
แต่อาจจะแบบมี
ใช่
หลาย ๆ ท่านที่วันนี้อาจจะได้มาเจอเบกกี้เป็นครั้งแรกครับ ให้เบกกี้ฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามครับเชิญนะ
ครับก็ก่อนอื่นเลยค่ะ ก็วันนี้ก็อยากขอบคุณ The Touch Clinic นะคะ ที่ให้เบกกี้มาวันนี้ก็ดีใจมากๆทำให้ได้แบบได้มาเจอแฟนๆ เพราะว่าคิดถึงมามี่ฮันนี่แฟนจ๋าแม่จ๋ามากๆเลยค่ะ ใช่ก็ก็รู้สึกว่าวันนี้แบบสนุกมากๆ สนุกไหมคะ อบอุ่นอบอุ่นเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ดีใจดีใจมากๆ วันนี้หวังว่าได้เติมเบคเบคเต็มร้อยนะคะ ใช่ ก็วันนี้อะไรนะคะ คิดถึงมากกว่า
คิดถึง
ค่ะก็ผลงานนะคะ <laughs> ผลงานก็มีให้ติดตามเรื่อยๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็อยากฝาก Pilot ของ Cranium ค่ะ ก็ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านวิวแล้ว เก่งมากใช่ค่ะ แล้วก็ฝากทุกๆผลงานเลยค่ะ เพราะว่าตั้งใจทุกอย่างจริงๆ ถึงแม้บางอย่างบอกไม่ได้ แต่ว่ามีแน่นอนแล้วมาแน่นอนค่ะ แล้วก็ฝาก เอ็ม วี Pantone ด้วยนะคะ เพราะใกล้จะปล่อยแล้วค่ะ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เจอกันวันที่ ยี่สิบสอง ใช่ค่ะ
อ๋อ
วันตรุษจีน
ตรุษจีนนัดกันไปไหว้เจ้าเหรอฮะหรือยังไง
ไม่หนูหนูไปทำโชว์ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ใช
โอเคยี่สิบสองใช่ไหมครับ
่ ใช่ค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ดีใจมาก ๆ แล้วก็ love you รักมาก ๆ ค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ก็ขอบคุณเบกกี้นะครับที่ให้เกียรติมาในงาน The Touch Clinic นะครับ
ขอบคุณ ค่ะ
แล้วก็